นิดนึงนะคะ อิงค่อยๆทำให้อยู่ค่ะ พักไหมคะ พักหรือไปต่อคะ
พอได้
ได้อยู่คือไปต่อเนาะ
<laughs> ไปต่อ
10%เสร็จค่ะ โอเค เดี๋ยวเอาออกค่ะ หมดแล้วค่ะ อันนี้มันมีหนองมา มันจะปวดๆหน่อยนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม
เอ๊ะเจ็บมากค่ะ
เป็นหนองมานานแล้วหรือเปล่าคะ
อันนี้เพิ่งเป็นค่ะ
เพิ่งเป็นคือ
ปกติไม่ได้เป็นหนองแต่ว่ามันก็เป็นเจ็บๆเราก็ตัดออกแล้วก็หาย
เพิ่งเป็นนี่กี่วันคะ
ประมาณอาทิตย์นึงได้
นานอยู่ค่ะ อาทิตย์หนึ่งไม่เรียกเพิ่งเป็นแล้วค่ะ จริงๆปกติเขาก็จะวันสองวันอย่างเงี้ยก็จะต้อง ตัดแล้ว อันนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเขียวแล้ว เดี๋ยวนะคะ อยากดูไหมคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู โอเคค่ะ